สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์มาวิจารณ์มานำเสนอมาขยายตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ขออนุญาตหยิบยกมากรณีทนายดังออกทางสื่อมาดามหน่อยขออนุญาตเอามาวิเคราะห์เอามาวิจารณ์เอามานำเสนอกับคนที่อาจจะไม่ได้ยินได้ฟังท่านทนายผู้นี้พูดตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อทนายดังเผยครอบครัวกลับมารักกันทำใครเงิบเข้าใจผิดอะไรไหมคะท่านทนายนั่นแหละค่ะพี่น้องขาสืบเนื่องมาขออนุญาตเอ่ยถึงท่านทนายสมเกียรติเมื่อเช้านี้ได้มีการออกมาทำการทำคลิปแล้วค่ะพี่น้องขาแล้วก็มีการเผยแพร่เผยแผ่หลายช่องของยูทูบเบอร์กกอกนะพี่น้องเนาะฉะนั้นก็คือมาดามหน่อยก็ขอหยิบยกมาตามที่ท่านพูดแล้วก็จะเอามาถือว่าวิเคราะห์มาวิจารณ์มันนำเสนอก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะเอามาขยายแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะท่านทนายพูดนี้จับใจความคร่าวๆเอามาให้ฟังว่าท่านทนายสมเกียรติค่ะพี่น้องค่ะพูดว่าอยากให้สามัคคีในครอบครัวบ้านน้องบ้านลุงบ้านน้าแต่จับมือกันเมื่อไหร่จะมีคนเงิบจะมีคนเงิบค่ะพี่น้องค่ะคือถ้าความสามัคคีมันเกิดขึ้นกับครอบครัวเมื่อไหร่นี่นะผมว่ามันจะเกิดมิติใหม่มิติใหม่ๆดีที่ดีกว่ามิติใหม่ๆที่ดีกว่าจะไม่มีใครโทษใครความสัมพันธ์ส่วนตัวกับกฎหมายมันต้องแยกกันออกไปไม่ใช่สาดโคลนใส่กันไปใส่กันมามันเสียทั้งครอบครัวครอบครัวเขานั่นแหละรู้ดีไม่ใช่ครอบครัวนี้ทำให้ให้คนอื่นเอามาเล่นเป็นผักเป็นปลาคิดจะยำก็ยำนั่นคือความหมายของท่านทนายสมเกียรติพูดยาวแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยจับใจความมาประมาณนี้คำว่าที่เขาบอกว่าต้องการที่จะให้ครอบครัวนี้หันมา สามัคคีกันรักกันเหมือนเดิมหรือไม่ต้องไปสาดไปโคลนใส่กันหรือไม่ก็ต้องไม่ต้องอะไรยังไงแล้วก็อ้างอิงไปถึงว่ากับการที่ครอบครัวของเขานี่เรื่องของคดีที่เกี่ยวกับน้องเสียชีวิตนี่ก็คือ คนในครอบครัวน่าจะรู้ดีอันนี้คือเห็นด้วยล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือเห็นด้วยล่ะค่ะแล้วก็คำว่าทำให้ครอบครัวกลับมารักกันเหมือนเดิมแล้วก็ทำให้ครอบครัวที่เหมือนกับว่ากลับมาสามัคคีกันรักกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เห็นด้วยล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็ไม่ได้แย้งอะไรหรอกก็คือรักกันอะไรยังไงยังไงเลือดก็ข้นกว่าน้ำนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ถือว่าเห็นด้วยแต่ท่านพูดในตอนท้ายในช่วงกลางๆท่านพูดคำว่ากับการที่ ครอบครัวนี้คนอื่นเอาไปทำปู้ยี่ปู้ยำนั่นแหละค่ะพี่น้องคะครอบครัวนี้ทำให้อ่าเป็นครอบครัวเหมือนกับความหมายเขานี่ก็คือครอบครัวของเขาเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหามามากกว่าแต่ก่อนอะไรยังไงแต่พออ่าเป็นเรื่องเป็นราวทำให้ครอบครัวนี้ถูกสังคมเอามาตีแผ่ถูกสังคมทำให้เกิดปัญหากันหรือเปล่าความหมายของท่านอาจจะเป็นแบบนั้นให้สังคมเอามาเล่นแล้วก็เอามาเป็นผักเป็นปลาอยากทำอะไรปู้ยี่ปู้ยำเอามาย่อมต้มยำทำแกงคิดจะยำก็ยำประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่ท่านอธิบายมามาดามหน่อยขออนุญาตแย้งตรงนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะอย่างที่บอกรักกันสามัคคีกันเลือดข้นกว่าน้ำเราก็เข้าใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่เรื่องที่เกิดขึ้นทนายสมเกียรติเข้าอะไรเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าหรือท่านอาจจะไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นหรือท่านอาจจะไม่ได้ติดตามหรือท่านลืมหรือเปล่าคะคือเรื่องของเรื่องนี่จะเล่าให้คร่าวๆให้ท่านฟังอีกอย่างนะคะพี่น้องคะให้ให้ให้ฟังอีกครั้งกันแล้วกันกรณีที่ มีคดีความเด็กหญิงสามขวบเสียชีวิตก็คือผู้เสียหายก็คือแม่สาวิตรีอย่างที่ว่ามีการสูญเสียแล้วก็หลังจากมีการสูญเสียแล้วก็จะไปออกสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนสื่อไหนที่เขาตีแผ่กันตั้งแต่เกิดเรื่องใหม่ๆว่าแม่สงสัยใครแม่ก็เอ่ยปากลงมาสงสัยลุงเขยก็หมายถึงมิสเตอร์ชัยพลนี่แหละค่ะท่านนะนะคะทนายสมเกียรติขาหลังจากนั้นแล้วมันไม่มีใครไปทำให้ใครทะเลาะกันหรอกในครอบครัวเขาทำกันเองไอเราก็รู้ว่ากับการที่เด็กหญิงสามขวบเสียชีวิตอะไรยังไงเราก็ติดตามข่าวการเสียชีวิตของเด็กมันก็เหมือนปกติทั่วไปของคนทั่วประเทศหรือทั่วโลกการเสียชีวิตมันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจพอที่จะเอาเข้าไป เคลียร์สถานการณ์หรือไปหาข้อมูลอะไรยังไงในเมื่อมันเกิดการสูญเสียขึ้นแล้วอย่างที่ว่ามันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจขณะเดียวกันก็คือถ้ามันไม่มีซูเปอร์สตาร์ถ้ามันมีสังคมให้มิสเตอร์ชัยพลเป็นผู้สงสัยเป็นผู้ถูกสงสัยนี่แหละค่ะพี่น้องขามันก็กลายเป็นว่าเกิดการที่สูญเสียแล้วก็เกิดการสงสัย แล้วก็เกิดการสงสารไงคะท่านขามันก็เลยเกิดเหตุการณ์มันก็เกิดจากครอบครัวเขานั่นแหละแล้วเราก็ผู้ติดตามข่าวปีกว่าที่ผ่านมาเราก็รู้ว่ากับการที่แตกแยกกันการที่ไม่ลงรอยกันการที่ไม่สามัคคีกันมันไม่ได้เพิ่งเกิดหลังที่น้องเสียค่ะท่านนะคะท่านอาจจะไม่ได้ติดตามตั้งต้นหรือเปล่าเพราะว่ากับการที่คำว่าไม่สามัคคีกันเอางี้แล้วกันตามที่ท่านพูดนี่นะอยากให้มาสามัคคีกันอะไรยังไงก็ไม่ผิดหรอกค่ะคำว่ากลับมาสามัคคีกันแต่ท่านตำหนิในทำนองที่ว่าครอบครัวนี้โดนสังคมเอาไปปู้ปู้ยำกับทำการไปทำการอยากยำก็ยำเป็นผักเป็นปลาไปประมาณนั้นนะนี่คือขอแย้งเพราะเหตุการณ์นี้ก็คือเขาเกิดเรื่องราวตั้งแต่ต้นทะเลาะเบาะแว้งไม่สามัคคีกันก็คือตั้งแต่ต้นมาไม่เกี่ยวกับว่าหลังจากที่น้องเสียชีวิตแล้วสังคมทำให้เขาแตกแยกสังสังคมไม่ทำให้เขามีความสามัคคีกันมันเกิดตั้งแต่ต้นก่อนที่น้องจะเสียแล้วนะคะท่านเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะทนายสมเกียรติแล้วที่สำคัญก็คือพอท่านมาพูดแบบนี้แล้วมันก็เหมือนกับว่าใครจะเงิบล่ะคะในส่วนที่ท่านบอกว่า กับการที่ดึงเอาพี่น้องอะไรยังไงมาดามหน่อยว่าดึงก็ดึงเอาการที่ทำให้สามัคคีกันทำให้รักกันในครอบครัวพี่น้องเอาพูดถึงเรื่องพี่น้องของลูกลูกตาชาญรวมถึงตาชาญยายสมควรด้วยเนี่ยมันสามัคคีกันรักกันไม่ต้องไปแถไปแถดไม่ต้องไปใส่ร้ายใครไม่ต้องไปพูดกันแน่กันแหนไม่ต้องไปอะไรเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วรอเพราะว่าขบวนการมันอยู่ที่ชั้นอัยการตำรวจมีข้อมูลหลักฐานแล้วก็แจ้งจับก็มีผู้ต้องหาก็คือมิสเตอร์ชัยพลจะเป็นจริงเป็นปลอมสังคมเขาก็รอฟันธงอยู่ที่กับการที่ทุกคนมีข้อมูลหลักฐานมาหักมาล้างกันนั่นคือสิ่งที่เขาเป็นมาแต่ถ้าจะบอกว่าสังคมเอามาโอ้ยมาตีเล่นซะเป็นผักปลาเหมือนกับว่าครอบครัวเขานี่แหละถูกสังคมเอามาเล่นซะเป็นผักเป็นปลาอยากจะย่ำก็ย่ำอะไรยังไงคุณคิดผิดแล้วนะคะเพราะว่าเหตุการณ์ที่หนึ่งละกับการที่อย่างที่มาดามหน่อยบอกว่าการสูญเสียมันก็เป็นปกติของชาวบ้านที่โอเคลูกอาจจะมีการสูญเสียนู่นนี่อะไรยังไงแต่ถ้ามันไม่เกิดซุปเปอร์สตาร์ขึ้นมาคือมีการสูญเสียมีการสงสัยมีการสงสารเกิดซุปเปอร์สตาร์ขึ้นมามันก็มันก็เป็นคดีที่ปกติบ้านๆมันก็คือไม่โด่งดังสังคมอะไรอย่างนี้แต่ถ้าท่านมาบอกว่ากับการที่ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกครอบครัวครอบครัวเขาไม่สามัคคีกันทำให้มีปัญหาอะไรยังไงทำให้สังคมเอาเอาครอบครัวนี้มาเล่นซะสนุกเลยแล้วก็ตีแผ่อะไรยังไงประมาณนั้นนะท่านคิดผิดนะคะเพราะว่ามาดามหมอมองว่ากับการที่เกิดเนี่ยก็คือเกิดจากครอบครัวเขาเองการสามัคคีหรือไม่สามัคคีมันก็เกิดตั้งแต่ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตด้วยซ้ำพอหลังจากที่เสียชีวิตมาแน่นอนแม่เขาก็โป้งออกมาว่าสงสัยคนนี้คนนี้มันไม่มีใครสังคมไม่ได้ไปบังคับให้แม่เขาทำไม่ไม่ได้ไปบังคับให้สาวิตรีเป็นคนพูดเพราะว่าสาวิตรีเป็นคนพูดเองทุกคนก็ได้ยินตามสื่อฉะนั้นก็คือกับการที่จะไปโทษนู่นโทษนี่มันก็ไม่ได้หรอกเพราะครอบครัวเขารู้กันเองก็ไม่ผิดอย่างที่คุณว่าล่ะค่ะครอบครัวเขาตอนนั้นที่รู้ดีว่าคดีนี้มันจะเป็นอะไรยังไงกฎหมายก็ให้มันเป็นหน้าที่ของกฎหมายไปอันนั้นไม่เถียงนะคะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่เราได้หยิบได้ได้ชมได้ฟังมาตั้งแต่ต้น แต่กรณีของทนายสมเกียรติเนี่ยโอเคเข้าใจอยู่พยายามที่จะดึงเข้ามาแต่มาดามหน่อยจะมองว่านี้มีเลสในอะไรหรือเปล่ากับการที่ช่วงหลังๆนี่ไม่ว่าจะเป็นณแตเองไม่ว่าจะเป็นสมพรเองไม่ว่าจะเป็นทนายสมเกียรติเองก็พยายามที่จะพูดทำนองที่บอกว่าโอเคทำให้พี่น้องเขาสามัคคีกันมาดามหน่อยมองตามรูปการแล้วเนี่ยมันจะสามัคคีกันได้อย่างไรเพราะว่าถ้าจะพูดตามจริงถ้าไม่เกี่ยวกับอำนาจอำนาจเงินตามที่สังคมเขาสงสัยอยู่ตอนนี้นะคดีอาจจะพลิกเพราะอำนาจเงินมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ทุกคนก็มีสิทธิ์คิดได้นะคะถ้าไม่เอาตรงนี้เข้ามาการทำคดีต่างๆเนี่ยในเมื่อตำรวจมีพยานหลักฐานอะไรยังไงแล้วมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นมีผู้สูญเสียมีผู้เป็นผู้ฟ้องร้องก็คือเป็นโจทก์ฉะนั้นก็คือมันต้องมีจำเลยจำเลยก็คือผู้ต้องหามีอยู่แล้วว่าออกมาจากจากจับจากทางตำรวจนั่นคือสิ่งที่มันต้องเป็นไปตามนั้นอยู่แล้วแต่ถ้าท่านจะเหมือนกับว่ามีเลสในอะไรหรือเปล่ากับการที่เอาคำว่าสามัคคีมาเหมือนกับชัยเหมือนเหมือนกับสมพรเองระยะหลังวันสองวันที่ผ่านมาก็จะมีการทำคลิปออกมาโอ้สามัคคีกันให้น้องหยุดเถอะน้องคือใคร พี่ๆจะยอมรับในการที่กระบวนการตามกฎหมายความยุติธรรมตามกฎหมายอะไรยังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอะไรทำนองอันที่สมพรออกมาโพสต์หรือสมพรมีการทำคลิปเพิ่มว่ากับการที่เออพี่น้องนู่นนี่กันแล้วทำไมไม่ไม่อ่าเหมือนกับว่าทางฝ่ายแม่สาวิตรีก็เป็นแบบนั้นแล้วมีผู้ให้กำลังใจอย่างเช่นน้องให้กำลังใจอยู่ทำไมไปแตกหักน้องอะไรยังไงเหมือนกับจะโยนคนอื่นเอาอย่างนี้มาดามหน่อยพูดให้มันกระจ่างนิดนึงก็คือกับการที่เหมือนกับว่าพี่น้องทะเลาะกันอะไรยังไงไปโยนให้สังคมไปโยนให้คนอื่นไปโยนบอกว่าคนอื่นเป็นผู้ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกทั้งทั้งที่ครอบครัวเขาจะดึงเข้ามาหรือตอนนี้พยายามที่จะบอกว่าโอ้ไปเข้าข้างฝ่ายสาวิตรีเพื่อที่จะดึงเข้ามาอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้นั่นคือเป็นในในการปูทางหรือเปล่ามาดามหน่อยจะมองอย่างนั้นค่ะพี่น้องค่ะถ้าไม่ได้เกี่ยวกับที่สังคมเขาบอกว่ากับการเรื่องมันอาจจะมีการคดีจะพลิกหรือคดีอาจจะไปไม่ถึงไหนไม่ถึงสงถึงศาลอยู่ๆแค่ชั้นอัยการเพราะว่ามีข้อมูลมีพยานหลักฐานที่มันน้ำหนักไม่เพียงพอน้ำหนักอ่อนเหตุการณ์อะไรคะเงินอาจจะเป็นบทบาทสำคัญในการที่ทำคดีนี้หรือเปล่าเราไม่รู้จากผิดเป็นถูกจากถูกเป็นผิดมันก็มีสิทธิ์ที่สังคมคิดได้นะคะแต่ถ้าบอกว่าช่วงนี้มันก็เหมือนกับว่าเออพยายามที่จะเออสามัคคีเอางี้แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะพูดแบบง่ายๆสามัคคีเนี่ยต้องการปูทางเรื่องอะไรหรือเปล่าคนที่เราดูจริงๆแล้วเราสงสัยอยู่เนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยได้นะพี่น้องว่าปูทางเรื่องอะไรพยายามไปให้กำลังใจหรือไม่ก็พยายามที่จะปูทางเหมือนกับว่าไม่ให้ขัดแย้งกันแล้วก็จะไปโทษสังคมว่าสังคมทำให้เขาแตกแยกขัดแย้งกันไม่สามัคคีกันมันจะถูกต้องเหรอมันใช่แล้วเหรออยากให้สังคมคิดว่ากับการที่เป็นแบบนี้ก็จริงแต่ฉะนั้นก็คือกับการที่มีปัญหากันไม่สามัคคีกันมันไม่ได้เกี่ยวกับสังคมมันเกี่ยวกับที่ว่าครอบครัวเขาเป็นเองไม่ว่าตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันมันจะไปโทษสังคมจะไปโทษคนอื่นจะไปโทษนอกเหนือจากครอบครัวตัวเองไม่ได้เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นต่างๆมันอยู่ที่ว่าครอบครัวตัวเองเกิดปัญหาครอบครัวตัวเองทำให้เกิดปัญหาสังคมเขาก็เลยติดตามข่าวเสนอข่าวตามที่เราเห็นอย่างเช่นมาดามหน่อยติดตามข่าวเสนอข่าวมันจะมาเปรียบเทียบว่าเออก็มาดามหน่อยเป็นคนไปพูดแล้วทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกกันไม่สามัคคีกันมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะถ้าคนที่ผู้ชมผู้ฟังดีๆเนี่ยเขาจะไม่คิดอย่างนั้นเขาจะคิดแค่ว่ากับการที่เกิดปัญหาตั้งแต่ต้นก่อนหน้าที่เด็กจะเสียชีวิตเขามีปัญหากันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก็คนนั้นทะเลาะคนนี้คนนี้ทะเลาะคนนั้นลูกแม่นี้อย่างที่ว่าลูกแม่นี่เป็นแต่สีทุกคนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่โอเคมันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นตามเรื่องราวที่เราติดตามช่วงน้องเสียชีวิตเราก็รู้รู้กันทุกคนว่าครอบครัวเขามีปัญหากันตั้งแต่ต้นแตกหักแตกแยกไม่ลงรอยลงเอยกันเป็นตั้งแต่พ่อแม่เป็นต้นมาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่พอเด็กเสียชีวิตพอมาตอนนี้ก็คือเอามันเข้มงวดขึ้นมาเพราะว่ามีการออกหมายจับมีผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วอย่างเช่นทนายสมเกียรติก็จะพยายามจะออกมาเอาดึงมาสามัคคีกันไอ้สามัคคีกันมันก็ไม่ผิดอย่างที่ว่าแต่กับการที่คุณจะไปโยงบอกว่าสังคมเป็นคนให้เขาไปว่าเป็นปัญหาสังคมทำให้ครอบครัวแตกแยกสังคมทำนู่นทำนี่อะไรยังไงหรือสมพรออกมาก็จะเป็นเปรยๆหรือ หน้าแต่ออกมาก็จะเป็นการเปรียวๆว่าพยายามที่จะว่าคนอื่นทำโดยที่ไม่เกี่ยวกับว่าตัวเองครอบครัวตัวเองคนอื่นทำให้ครอบครัวตัวเองแตกแยกอันนั้นมาดามหน่อยว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับสังคมคนที่ติดตามอยู่ก็แล้วกันกับพี่น้องค่ะเพราะว่ากระพือเหิมขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดจากสงสัย สงสารสงสัย จากสูญเสียก่อนค่ะพี่น้องค่ะจากสูญเสียสงสัย แล้วก็มาเป็นสงสารก็เกิดซุปเปอร์สตาร์ขึ้นมาหลังจากนั้นแล้วคดีมันก็เข้มงวดเพราะว่าตำรวจมีพยานหลักฐานเราก็ยังเชื่อมั่นว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจมีเราก็รอแต่ถ้าคุณเป็นผู้ที่เอาง่ายๆเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยฉะนั้นคุณก็มีข้อมูลอย่างเดียวคุณก็พยายามหาข้อมูลมาหักมาล้างกันก็ว่ากันไปตามกฎหมายเราก็รอดูตรงนั้นว่าใครเป็นผิดถูกอย่างที่คุณบอกท่านนายสมเกียรติบอกกันคนในครอบครัวเขาเท่านั้นแหละที่รู้ดีในเรื่องคดีเนี่ยว่าใครเป็นอะไรยังไงเราก็ไม่ปฏิเสธก็ครอบครัวเขานั่นแหละเป็นผู้รู้ดีแต่กับการที่บอกว่าแตกหักกันหรือทำให้มีปัญหาโอ้เป็นผักเป็นปลาผู้ยี่ผู้ยำแต่ต้มยำทำแกงก็คือสังคมเอาไปต้มยำทำแกงเอาครอบครอบครัวเขาเป็นต้มยำทำแกงอะไรยังไงมันเป็นความหมายที่ไหนๆถ้าแปลจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นการพูดผิดอยู่นะคะว่า คนอื่นเป็นคนทำให้ครอบครัวเขามีปัญหาแบบนี้หรือเอาครอบครัวเขาปู้ยี่ปู้ยำยำทำแกงมันก็ไม่ใช่เพราะว่าการที่คุณได้มาซุปเปอร์สตาร์ถ้าอย่างที่บอกเด็กหญิงสามขวบเสียชีวิตปกติมันก็เป็นหน้าที่ของทางตำรวจที่จะหาพยานหลักฐานว่าโอ๊ยเป็นอะไรยังไงแต่เพราะเอิญมันเกิดเพราะว่ามันเกิดซุปเปอร์สตาร์ขึ้นมาไงมันก็เลยกลายเป็นว่าสังคมก็คือกระปือ มันจะไปโทษคนอื่นก็ไม่ได้สังคมให้คุณไปแล้วก็สังคมก็ติดตามสังคมบางส่วนเขาก็ ติดตามแบบแบบตั้งแต่ต้นเขาก็รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือสิ่งที่ ก็ขอแย้งทนายสมเกียรติแล้วกันว่าสิ่งที่คุณ พยายามที่จะออกมาพูดเนี่ยมาดามหน่อยมองว่ามันมันไม่ยุติธรรมหรือว่ามันไม่ถูกต้องหรือมาดามหน่อยก็มองว่าคุณลืมอะไรไปไหมหรือคุณไม่ได้ติดตามข่าวตั้งแต่ต้นอะไรยังไงคุณมาจับต้นชนปลายแต่คุณมาจับมาตอนปลายตอนกลางไปปลายหรือเปล่าฉันถ้าถ้าคุณ มาจับมาตอนท้ายถ้าคุณคิดแบบนี้มาดามหน่อยว่าคุณไม่ได้ฟังไม่ได้ติดตามเรื่องราวมาตั้งแต่ต้นหลายฝ่ายไม่ใช่ว่าไปฟังแค่ฝ่ายเดียวให้ข้อมูลฝ่ายเดียวคุณก็เชื่อในฝ่ายเดียวเพราะว่าพวกเราติดตามมาปีกว่านี่ติดตามมาตั้งแต่วันแรกยันปีกว่านี่เราย่อมรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะจะไปโทษสังคมไม่ได้เด็ดขาดอันนี้ก็อยากเล่าสู่ฟังกับพี่น้องค่ะโอเคเดี๋ยวมีอะไรเราจะมาพูดคุยกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ